เก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ด พุ้นน่ะ เห็ดมันปู หลายอีกแล้ว เห็ดมันปู เห็ดมันปู ฝนตก ฝนตกมื้อนี้ เห็ดกำลังเริ่มออกจ้ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวตัดขานำก้น โอ้ย ดอกน้อยๆ กำลังป่ง โอ้ย ขาใหญ่ ขาบักใหญ่เลย โอ้ย ยุง ยุงกะตอม ยุงหลายหลายพี่น้อง มันบ่ล่มแหม อยู่ในป่าทึบโพด โอ้ย ยุง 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 ยุงกัด ยุงกัด Mitä kuka ampuu? โอ้ย ยุงอิหยังนี่ ตอม โอ้ย โอ้ย Saatana, mitä tuo?